นั่งลงซะก่อน สิตัดสินคดีให้ มันเป็นจั่งใดเนาะ คือยาก เทื่อหน้าให้จำเอาไว้ ซักผ้าล้างถ้วย หน้าที่ผัวเท่านั้น
เป็นบ้าบ่ท่านเปา มันหน้าที่เมียนะครับ ผมแต่งมันมาเด้ มันต้องเฮ็ดได้ล่ะครับ บ่แม่นน่ะ
กวาดเฮือนถูบ้าน ให้น้ำเฮ็ดแนวกิน หน้าที่ผัวคนเดียว
เป็นบ้าบ่ท่านเปา มันหน้าที่เมียจะบ่ไว้แต่ผัวเฮ็ดได้ แต่ข้อยเฮ็ดได้ท่านเปา มันบ่แม่นแนวเด้ท่านเปา ผู้ใดพาเฮ็ดน่ะ
งานทุกอย่างห้ามให้เมียเฮ็ด ให้มันอยู่ซื่อๆ คือเมียกูนี่ กูว่ามันซ้อมเป็นอัมพาตอีห่านี่ ท่านกงสุล
ครับท่านเปา
เขียนงานบ้านทุกอย่างให้มันเฮ็ด
ได้ครับท่านเปา
ลงรอยนิ้วมือไว้เป็นลายลักษณ์อักขรอย่างดี ว่าต่อไปนี้ งานบ้านเป็นของผู้ชาย
เฮ้ย ท่านเปาก็ไปถีบตัวเลย โอ้ บ่น่าเมาไว้ตีหัวมันแตกเลย บ่อยากเซ็นปานใดนะครับ
เอาฟ้าวเซ็นเนี่ย เป็นหยังกูไงควรอยู่เร็วๆ เอานี่ปากกาเนี่ยเขียนเร็วๆ ดูดิ ปั๊มลายนิ้วมือพร้อม นี่ เอามือมา เออ ปั๊ม
แล้วบางหนึ่งเขาก็บ่เป็น เอาค่าดอง 4-5 แสน
นี่ถือว่ากูซอยมึงได้จักหน่อย มันก็เป็นง่อยตายตัว บักห่า มึงบ่ฮู้จักแผน ฟังชาวมาหัน
ครับท่านเปา
ปิดศาล กูสิฟ้าวไปล้างถ้วย